อืมบัดนี้พระเวทเจ้า เห็นนาดนางมาซีกะโยยวิสัญญีสลบตายขันต่อตาดอกตรงนาละหมดปัญญาได้เอาว่างปันดวงใจสิลดขาดถาดและขันสิแตกมางดอกตายทิมดอกพำกันยี่แม่คือ ละขลาดจำยังขันจมใส่ผ้าเผาตากมาสั่งเป็นแทนอลาดอกเมียเพียงนั้นของพี่อยู่น้ำกันดีลีตายจังใช่ดอกจังสี่บ่มีสองปังสีไข่ ตายก็ตายในกลางป่าไม่ดงแง่บ่เห็นโนละโลกสองคนกันนี้ไก่กะเพื่อผลดอกไผ่ซอยละมาเสียใจได้น้องคอยละเมียตาย เอ้ย โอ้ยสินเสียง ลาย ละอ่อนสิได้เป็นนายโบราณว่าปวดท้องมันถือผีแม่นกะมังอะสังมาสมประกาศตั้งหวังฟังในพยานโลกสงสารเลอเพื่อแม่มาสีดอกถือทาย เลยมาตายเสียซ้ำนะกำยังเด็กกะยมพอโลกมนุษย์นอสั่งมาเป็นดอกจังสีจังสีจังสีอยากมีหวานดอกเป่าคืนละถ้าเห็นให้สะอื่นปืนนำดอกคอนกินจิตละเมอควันข้างในสั่งกูหาย มาสีตายบุตรแก้วยังน้ำกะไข่สัว โอ้ยเมียที่รักของกว่ามีสองคนตอนนั้นสิดูนาบังผู้ใด มองไปทางทิศใต้กะแม่นป่าดอกหนาออกตะวันตกมีแต่โพ้นกันเดินนนดอกพองเงียบนะแก่ที่เนื้อยังกว้างปนกันดอกมั่วมืดตัดเป็นเพื่อนบ่แกงขลมแรงดอกพาดวิน ละ เหลือบางนกกางกี้ขันเคียงกูรอขันคู่โดรังมันมีสุขทุกมามีมากกว่าละมองนุดตัวแล้วบ่มีแนวสิมันทอ ละโยมเอ้ยทุกในโลกมาออดเส้นมาซ้ออยู่นี่นั่นกูนี่กะนายสิ นะว่ามาซี่ตายก็คือมาขันสร้างดินขนันปินแม่โดนางสองเขียนกลางความจับก่อนก็เอาโอมนะมือขวากุมไว้ค้ำไปใส่คือสองวนละสาธุเด้อเด้อคุณบุญก็จะมาส่งให้มาซีไทยรองเต้ามานี่ละตาเอาน้ำรูปหน้าปังมากลัวควานละตามกระบวนควรมีจมมาเศร้าตั้งเบาให้มาเดินควันเงาควันเอามาเอาขี้เหมือนตุ้งปลายมาเอาเรือมาเอากายควันละใบยาสายมาขอดอกสู่ขิงนะควันจะหลงแจกกิ่งวิ่งเล่นเต้าตามสนันต่อขันบอล้อดอกเนินสา ละพากายาประพรมน้ำแม่ผิวงามก็เลยตื่นดอกยมเอ้ยมื่นพระเนตรตื่นขึ้นสติปืนดอกเต้ามาแสนได้ใจในแรงลามาหอมยงเวสสันดรละแม่บอนมาท่านตายแค่สวิงว่าลมจังหวะในข้าวนี่มาซิงขึ้นมาแล้วละ พระเวทีน้อยใจซ้ำสีถ้ำกวนดอกม้วนหมูตัวยมแม่ละมาสู่ขวัญนางมาซี่เด้อหมูญาติพี่น้องสัตว์ท่าเจ้าว่าจังได้แม่ใหญ่เอ้ยล่ะมีอย่างนอกของใจขันนักเบงทั้งคูละแม่ใหญ่และโยมแม่เอ้ยพูดเสียบเสียให้เสียแท่ตั้งแต่ใส่หรือหมูเจ้าสิจ้างพระเวทเทศให้คู่หนึ่งจักเหรียญเทียนหัวค่ายชิงแม่นแปรสีเสียงให้ ละการใบเงินใบทองนั้นไปเสียมาสู่ไก่เหงาเลยคิดเบิ่งดูกว่าทานศรัทธาเจ้าไว้จังได้แม่ใหญ่เอ้ยล่ะจังสลายยมเอ้ยจังมาในตอนนี้ส่วนพระเวสสันดรกสิสู่ควันในพระนางมาซี่เพราะว่าเราขึ้นมาแล้วเราเสียอกเสียใจเวสสันดรท่านไปบ่ได้กล่าวในตอนนี้พามกระตกแต่งแล้วทุกสิ่งดาดีแม่ใหญ่เอ้ยกสิสู่ควันในพระนางมาซี่จักหน่อยเพราะน้องแม่ใหญ่เนาะเพราะว่าเวลามันกระจ่อมาแล้วอีแม่ใหญ่พันกวาสีสีเมื่อนี้เป็นเมื่อสันวันนี้วันเด่นที่งามหมดตาสองตอกอันนี้แม่นตอกไม่จันขันอันนี้แม่นขันในแก้วคุณตกแต่งแล้วพอพามเราย่อมา ยืละ ห้ามดาวดาเหมือนตุงยางสิ้นบาสร้างไม่มาฝ่ายนี้ได้มาจากอากาศพระอินทาธิราชเราประทานมา มาสู่กวางนั่งน้อยนาดดาระดาได้เงินทองทั้งเข้ากวางไล่ลาเบินบ่อยากมานะ มีปูป่าดอกปิงเก๋ทั้งตอนเดียนั้นตั้งอาลามาทั้งนักปาและเมธี สิ่งใดนี้ได้จัดแจงได้ตกแต่งหมอตัวละสัพพสันมีควันกาไก่เอ้ยมาเอินควันนาลามาสิ เจ้า ละเข้าสอกายว่านะมาละยื ว่ามาเยอะกวนเอ้ยกวนพนังมาสิเจ้าทางใดก็แล้วแต่โอ้ยเจ้าไปหลงฟังเสียงนกกระดอกห้องอยู่ในดาวดันดงดอกลาเอ้ยนะให้เจ้ามามาถอนมาสู่กายขึ้นนั่งบากวนนักลางเข้านี่ไปโยแส ขวัญจะมาอ่อนให้อย่าไปสนต่ำก่อข้าเด้อลาเด้อขวัญมานางมาสิอ่อนหน้าอย่าไปสนต่ำก่อเขา ขวัญมาสิเจ้าเจ้าเล่าขึ้นมาสาตอนส่วนพระเวสสันดรก็เลยจ่าต่อมาสิข้าวนี่แหละลานางเอ้ยสองคณะชลีพี่ได้ท่านไปแล้วเราคือจ่าเราคือว่ามาสินางนาลาก็เลยเว่าต่อไปได้นอนนี่แหละโอ้ยขั้นเป็นตั้งเตกี้ก็สั่งมาบอกพ่อคำนะนั่งเสนออนุโมทนาน้ำเกียงกิ่งนอกข้าวนี้เอาแต่สามีเจ้าสิทำท่านบริจาคเกิดมาในชาตินี้ดอกฝังซ่อนดอกความผัวดินนอนนี่ล่ะ เออข้าวนั้นพระเวทเจ้าจ่าเบาต่อแม่ซีให้เจ้าโมทนาสลามาซีนางดอกคือว่าสัทธายมดอกพี่น้องข้าวนี่กระดังกันแม่ใหญ่เอ้ยให้เจ้ายกมือขึ้นสาธุการดอกคือว่าได้ยมเด้อให้ได้ท่านกับนางมาซีให้ได้บุญอานิสงส์ดอกส่วนนี้ล่ะคือแท้มันดังกันแม่ใหญ่เอ้ยนี่ล่ะเออในตอนนี้มันกระจบเสียเสียมากันมาซีดอกคือว่ากันเอ้ยนี่เก้าสิบประคานถา เด้อหมูญาติขั้นพี่น้องสิตี ก่อนนะแม่นสองกันแล้วละนะ ละสาธุ ยังโอ้ย ละโอ้ ย ก่อนแล้ว ก่อนข้ามก็เป็นสิ่งละน้อยใหญ่นะ